อุ้ย อย่าปาก นี่ละเสียงสัดๆเลย FC อีหลาตาตื่นยบแล้วอยู่ไสล่ะเฮ้ยนี่คือข่อยบ่
ไม่ได้กินอะเนาะเต็มเต็มหูท้องท้องหูเนาะ
อย่าปากมันสิเห็นเฮาอยู่หม่องใด
ยินน้องพี่
ไปใส่ไปใส่กันไปใส่กัน
ไปใส่อะไรล่ะ
โอ้ยกำลัง
จังว่าตั้งกล้องกับว่าท่านไปเห็นอยู่ไส
ต้นไหนอ่ะ ต้นไหนล่ะ
อ๋อน้องเห็นเลขค่ะกดไลค์กดแชร์เด้อค่ะคลิปนี้ ป๊าด เหงื่อแตกเหงื่อแตน
กำลังหลับเลย
ใครเพิ่นเห็นอีหยังนั่นน่ะ อีขาเห็นอยู่ไสเรา
นี่เดียาย
ตัวไหนล่ะน่ะ ตัวไหนเห็นตัวไหนมึงดู
เดี๋ยวเดี๋ยว
152
โอ้152
เจ้าเห็นบ่เจ๊เจ้าซองมึงดู
152
เห็นบ่ตา
152ว่าซั่น
นี่เดีย52
โอ้นี่52
152
บ่152
อุ้ยอีหลีตัวละหั่นน่ะมาเบิ่งโอปอมาเบิ่ง
โอ้กำลังหลับเลย
อีหลาว่าเห็นเลข
เนี่ย
ไหนลูกเห็นเป็นตัวไหน
152
โอ้ยขอยละขนลุก
นี่
152
เอาอีหลาระวังงูเด้อบางหันเจโนดหงยินเสียงอีหยัง
โอ้
ไหนชี้หน่อยลูกโอ้เสียงอะไรไม่รู้
เกาะ เสียงคืองูนี่แล้วว่า
152
152โอ้ตั้งกล้องแทบไม่ทันเลย
บ่ทันก็ยังว่า โอ้ย
เอาอยู่แล้วอยู่เฉยๆก็ดึงเจนุชมา
อีหลามาเที่ยหนึงแล้วแมันบ่
ไหนหันมานี่หน่อยลูก
เพิ่นมาอันเฮ็ดหยังบูอยู่นี่บางหันนั่นน่ะ
โอ
ส้งสัยสิมาเก็บดอกไม้อยู่ข้างนี่ล่ะเพิ่นได้เห็น โอ้สิให้ไม้ได้เบิ่งแม่บัวถ่ายรูปไว้จักบาทก่อน
152
สิไปส่องเบิ่ง
นี่หนึ่งนี่ห้านี่สอง
เห็นคือเขาบ่ล่ะเจนุช
152นี่ 152
โอ
โอ้
นี่เลขสอง นี่เลขห้า
เลขสองอยู่นี่
เออนี่เลขสองสองสัด
โอ้หนึ่ง
อันนี้ 152
52 เออ
โอ้จริงด้วย152
152นี่เลขสองนี่เลขห้านี่เลขหนึ่ง
คือเห็นว่ะเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ
สามตัว
อ๋อ
เห็นชัดเลยเด้ นี่ชัดเลย
ว่าเจนุชก็เห็น 152 52ว่าซั่น
เออเห็น 152 แล้วกันนี่
โอ้อีหลามาเก็บดอกไม้บ่หันนี่คือเห็น
เห็นชัดเห็น คิดจังใดบุนี่ คิดจังใดจับมือเฮามาแลนมาเสย
อืม
เจนุชเจ้าว่าบางหันน่ะอย่ามาไก่โพ้นเด้อเจ้าว่ายินเสียงอีหยัง
โอ้ โอ้ได้ยินเสียงอะล่ะ
มันห้องอยู่ไสมันเบิ่งดูนี่
อยู่นี่ล่ะอยู่โพนนี่ล่ะโอ้ขนลุกพอแล้ว
อยู่ไสอยู่ในโกนนี่บ่
ในโกนนี่ในโกนนี่ล่ะ
เมื่อนั้นเจ้าเห็นอีหยังก็ตกออกจากโกน
<laughs> ก็สิแม่นงูใหญ่ล่ะ
เว้าให้ฟังแหน่ มันเป็นลักษณะใดเป็นเสียงก่อนบ่
โอ้ยมันก็เสียงดังก้อนน่ะเสียงดังแล้วมันโดนโลนตุบลงมาเลยไหม โลนลงมาหั่น
โอ้นี่บ่ฮู้นี่บ่
อยู่หูนะ
โอ้ย
งูป่ะเจ๊
ข่อยเหี่ยแตกเบิด
สงสัยงูล่ะตรงคุ้มใหญ่เติบตุบ
เบิ่ง บ่หันข่อยก็ไปพ้องูตะปะแหมมันยกคอใส่ข่อยอยู่หั่นแหม
อืม
มีหมดเด้อบ่ธรรมดาเลยเนี่ย
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ทินเพิ่นเนี่ยนี่
อุ้ยขนลุก นี่บ่ในหูนี่บ่
โอ้
แม่น
เบิ่งหันมันฮ้องจังใดเจนุช
มัน ดังโอ้โอ้อยู่นี่
เอา
เสียงงู
กับแก่คือดังจัง
เสียงงู
จากจังเสียงอิหยัง
<laughs> ทำไมมันดังอย่างนั้นล่ะ
เอาฮ้องฟังไหม
ฮะ
มันฮ้อง
มันสิดังก็ดังกันกับแกว่ามันดังอ้ออ้ออ้อสองสามรอบ
โอ้
สายหลายเที่ยแล้วเสียงนี่ดังหลายเที่ยแล้ว
ในหูเนี่ย
ก็เลยแปลกใจก็เลยแปลกใจก็เลยย่างมากวันนั้น โลนตูบใส่หน้าแล้ววันนั้น
ไม่หยังละโลน
โลนตูบแล้วหายไปเลยแม่
ไม่หยังละโลน
โอ้ก็ว่ามันงูไงก็ว่ามันงูเหรอพี่
เจ้าก็แล่นได้ติ
ว้ายแลนบ่ฮอดพุ่นเนาะ
โอ้
มันธรรมดาเด้อนี่
เอออันไปเบิ่งดูเจนุชอันที่ว่างูลอกคราบที่เจ้าเห็นอยู่หม่องใด
เนี่ยนี่
อืมอืม
นี่
เจนุชได้เป็นคนเห็นมื้อนั้น
นี่ล่ะนี่ล่ะนี่
อืม
ใส่เบิ่งดู
นี่แม่นี่แม่
โอ้ยอย่าเข้าไปใกล้เด้อ
เดินด้วยความระมัดระวัง FC เพิ่นว่าป้าเป็นตาย้านนะ
หูเพิ่นนี่นี่ นี่นี่หูเพิ่นนี่นี่
โอ้ โอ้
ดีบ่เจเอ้าเจนุช
ของแท้เด้นี่หูเพิ่น
อันนี้
เจนุชคาบงูไปใส่เบิดคือแปลนเด้เจนุช
โอ้ยเพิ่นก็ไปของเพิ่นแล้วเนาะ
เอามื้อนั้น
เลื้อยออกมานี่วิ่งกันเลยดินี่
โอ้ยเพิ่นนอนเนาะ
อื
เอามื้อนั้นมันมีคาบงูอยู่นี่ฮะ
ม
เออ
เสียงหยัง ฮะ โอ้ยเฮ็ดให้ตื่นกว่าเอา
เห็นเป็นตัวไหน
อันเจหูมันคือแปลนแต่บัดนี้
โอ้ยเพิ่นไปแล้ว เพิ่นหาบังไม้
ว่า
ตัวไหนลูก
อยู่เด้อ
152
อยู่ในนี่วะ
เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
152
โอ
152
อยู่ใกล้ๆมองน้องเห็น
ก็ยัง 152 อยู่
โอ้ยใส่น้องตาอยู่สี่อยู่ตั้งนี่บ่อีหลาเห็นอยู่นี่บ่
152
อ๋อ
ตัวเดียว
ชัดเลยมันบ่
สามตัวเลยโอ้ย152
เบิ่งสามเที่ยก็เห็นสามเที่ย
เออเบิ่งสามเที่ยเห็นสามเที่ย152
ย่านงูกับปวง นี่เด้ออัน
ธรรมดาเด้อ
เอาเจนุชคาบงูอันเมื่อนั้นมันเหลืออยู่เด้อันเบิกทรัพย์เอาออกบ่หมด
ตอนนี้นะมั้ง
โอ้ยข่อยคือย่านแต่บัดเนี่ยเบิ่งเด้อพี่น้อง บ่แม่นไข่งูบ่เนี่ยแตกมาเนี่ย นี่ บ่หันไปพ้องูตะปะค่ะ ห้องออกออกอยู่นี่มา โอ้หูเกี่ยงแปนขนาดไม้ลายเด้อเจนุชบาดเลย คาบงูก็บ่เห็นน่ะ ล่ะพี่น้อง เบิกทราบเคยฝันว่าอันหน้าขี้หน่อยมาล่ำอยู่นี่ล่ะโอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยตอนนี้
บ่
ย่านงูกับปวง ห้องอยู่นี่บ่มือเช้านี่ออกออกเนี่ย
ห้องนี่ละโอ้โอ้นี่ละ
โอ้เขียนให้น้องแน่ เตรียมปากกาให้น้องแน่เด้อบาทเนี่ยคอย
อืม ถือลูก
พา FC ซองจักบาทกัน
ไหน
เพิ่นได้เห็นอยู่นี่ล่ะ FC เห็นบ่ ก่อนอื่นเอา เราแว่งไปหมด เอางาใหม่ออกกัน อย่างนี้ โอ้ยบ่ได้ทำความ
ระวังงูเด้อ
จังว่านั่นเดียว เทิงยาน เห็นอยู่นี่ว่าสั่น FC เห็นบ่ มื้อเช้า เห็นอันนั้นไหม งูตะปาไหมหัวสามเหลี่ยม สันสามเหลี่ยมแต่ว่าลายงามงาม เดี๋ยวน้องตาไปยืนตั้งพุ่นดีกว่าเฮา บ่ไกลหูดอกยานหูหลายหลายเนาะอยู่นี่ ยืนอยู่นี่เออเอานี่ละตา
ตัวใหญ่เติบนี่ใหญ่เติบนี่ เบิ่งหูก็หูเบิ่งหูก็ใหญ่เติบ
อีหลาเห็น อีหลายกมาทั้งพี่บันยกกระดาษมาแน่อีหลาเห็นเลยนี่ อีหลาบ่เอ้าคือบ่เขียนหาสองให้อีหลานะอีหลาเห็นหาสองชัด
152เนี่ย
ตัดเอาบ่
ตัดเอา
ตัดเอา
อีหลาฝันบ่งวดนี่
บ่จ้า แต่เห็นเลขตัวนี้
โอ้เห็นเลย
เห็นเด็กแล้วโค้งสุดท้ายน้องดีต้านะคะ ขันเพิ่นอยากบอกนี่แม่นได้เลยเนาะ
มันข้าได้ เอาก็ยังว่าย่องงงหลายหันจูงมือเฮาเสยนึกว่าไปหยังพามาเบิ่งนี่ยายเพิ่นต้นไม้ว่าซั่น
เต้ ถือโทรศัพท์กับพ่ท่าน
บ่ถือโทรศัพท์ว่าซั่นมันจับแขนไว้เพิ่นแหมเพิ่น
เดี๋ยวได้จับนิ่งๆ
อ้อมโคกอ้อมเลยไหม
152ค่ะ FC ตัดเลนเอาเด้อน้องเห็นชัดตูบักไงเด้อบ่อีหล่ะ
จ้า
กันถือกีฬาอยากได้หยัง เพื่อ FC หมาน3ตัวสิเฮ็ดจังไดเนาะเจนุชเนาะ
เออ แม่นอยู่อยากได้หยังอีหล่ะ
อยากได้เงิน
ไปโรงเรียนบ่
ไปโรงเรียนบ่
แม่นจ้ะ
ยามอีหลาไปโรงเรียนอีหลาไปกินข้าวจังได
กินข้าว
อุ้ย อย่าปาก นี่ละเสียงสัดๆเลย FC อีหลาตาตื่นยบแล้วอยู่ไสล่ะเฮ้ย เจ๊เจ้าเงินคือข่อยบ่
บ่ได้กินอะเนาะเต็มหูท้อง
อย่าปากมันสิเห็นเฮาอยู่หมองใดซื้อใดเจ้าว่า
หูเนาะ อยู่โกนนั่นน่ะ
อย่าปาก อย่าปากอย่าปาก โอ้เพิ่นห้องเฮงยิ้มเลย บักฮาโดดใส่ยองแลนบ่ทัน หูบ่เจ้หรือว่าอีหยังคือห้องจังซี่ โอ้ อยู่หม่องใดฮะ
โกนโกนน่ะ
อยู่ในโกนบ่
อยู่ในโกนอยู่ในหูหูบักแง่เด้
FC หงยินว่าจ้าน้องดีตาสะดุ้งเลย อยู่ไสวะ อย่าปากแห้งอย่าปากแห้ง
มื้อนั้นเพิ่นก็พามานี่แล้วมื้อนั้น
เงียบไปแล้ว แต่ตอนนี้เดี๋ยวบ่เห็น เดี๋ยวนำเสียงบ่ทันเห็น เสียงอีหยังพี่น้องคอมเมนต์ด่วนค่ะ ถ้าเป็นงูแอดมินสิได้ระวัง เสียงป๊าดมาห้องใส่คักเถอะยาย ว้าย ไม่หยังเลยสุ โอ้มาข้อตก โอ้ยมาห้องใส่คักใส่แน่เถอะเนาะปูเอ้ย เหงื่อแตกพัดพัดพัดอะ มามาน้องต้าน้องต้ายกแก๊กบาทสิปิดคลิประย่านมาเนี่ย คัน FC คิดว่าเสียงอีหยังคอมเมนต์มาด่วนเนาะค่ะ เสียงแบบนี้เลยบ่เจนุช
แม่น
เจนุชบ่ต้องห้องให้ฟังยากเพิ่นว่าห้องบ่คือเพิ่นว่า เพิ่นห้องให้ฟังเองเลย
<chuckles> เออ
สิห้องอีกบ่หือ
แม่นอยู่ อยู่คนเดียวนี่มาเพิ่นว่าฮ้องให้ฟังอยู่คนเดียวมา ซุคนเดียวสิได้ฟังดู๋
ห้องแบบนี้บ่
แม่นแบบนี้แหละแบบเดียวกันเสียง
ข่อยว่ามั่นใจเลยว่าเสียงหยังเนี่ย
มาอยู่ผู้เดียวได้ยินโลด
ห้องอีแม่ปู
โอ้ขึ้นมาแล้วแหละเสียงเพิ่น
อยู่ไสล่ะเจคือเสียงดังแฮงแต่คือบ่เห็น
โอ้เสียงแรงอยู่เนาะ
โอ้ย ไปอีดาไปนั่งผุนย่านหาแม่นงู เอาคลิปนี้จบไว้สักก่อน FC คอมเมนต์ด่วนเด้ค่ะ